สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บ้านสวนก็พามาอัปเดตกวางตุ้งดอกไม้ไฟนะคะ ที่บ้านสวนปลูกไว้นะคะ ก็ประมาณ เอ่อ เกือบสองเดือนแล้วนะคะ กวางตุ้งจะเป็นไม้พุ่มเนาะ คล้ายๆไม้พุ่มนะคะ เขาจะแผ่กิ่งก้านออกมานะคะ ตามลำต้นเนาะ แล้วเขาก็จะบานสวยเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็น อันนี้ต้นนี้เนาะ จะใบใหญ่กว่าทุกต้นนะคะ จะใบใหญ่กว่าต้นอื่นนะคะ ส่วนกอนี้ใบจะเล็ก แต่ว่าเป็นใบเล็กที่มีลำต้น ลำต้นเขาจะมีใบเยอะนะคะ ตรงนี้เนาะ จะมีความแตกต่างกันอยู่นะคะนี่ค่ะ อันนี้ใบเล็กแต่เยอะ อันนี้ใบใหญ่ มีนิดเดียวเองเนาะ ปลูกมาได้เกือบสองเดือนแล้วนะคะ บางครั้งเราเสียดายเนาะ อ่า เราเสียดายนะคะ เราจะไม่ตัดต้นเอาออกไปทานนะคะ หรือจะตัดต้นทานก็ได้ค่ะ แต่บ้านสวนใช้วิธีริบใบนะคะ เด็ดใบล่างๆไปทานค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ